ปิดบัญชีอยู่ที่สหกรณ์อยู่ที่จังหวัดตากใช่ไหมโอ้บ่เคยไปดอกจังหวัดตาก
นั่นเห็นบ่
อันนี้
ถือตัว
ป้าเข้าขาย
บ่มีหอดลูกหลานบ้าน
แมน
จังหวัดตากจัก
อันนี้ฟอกเงินพะนะ
ฟอกเงิน แมนเขาตรวจบัญชีแล้วว่าป้านี่ถือโอนบัญชีเงิน
จ้า
เขาโอนให้บัญชียายให้บัญชีป้าแม่นบ่
จ้าก็เลยว่าจ้าเออใช่อย่างนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวขอถามชื่ออีกหน่อยว่าชื่ออะไรดีกำลังจะเข้าไปในเมืองหลานทำงานอยู่ที่สพสุรินทร์นั่นแหละก็เลยว่าสิหลานหลานชื่ออะไร
นั่นเห็นบ่
ไม่ต้องรู้จักหรอกหลานเป็นตำรวจอยู่ในสพแหละ
นั่น
หัวหน้าอยู่ห้องไหนบอกจะได้เกือบจะถึงแล้วปิดเครื่องหนีเลย
นั่น มันเป็นจั่งซี้เด้อยายหนึ่ง
พอพอนะเจ้าคุยกับผู้ใดพอนะเพิ่นก็อยู่ป่าบักพริก
แม่นครับมิจฉาชีพนี่มันหลอกลวงหนึ่งก็คือคนย้าน
โอ้
เออ
ย้านนี่คืออย่างเช่นแม่ใหญ่สมมุติยายย้านแม่นบ่
เออ
ยายก็เชื่อเขา
แมน
แต่เป็นคนบ่ย้านก็เว้าแนวนี้ล่ะ
ย่านบ่ย่านยังมันบ่เคยเป็นแบบนี้นะท่านหัวหน้า
แม่น แม่นแม่นพ่อแม่น
พอนะจักสิไปย่านหยังเขาบ่ได้เฮ็ดไม่หยังผิดคนว่ะ
แต่ว่า แม่นบางคนย้านเด้
มันบ่หุมมันบ่หุม
จ้า
เขาบอกว่า
วิธีความเว้านะ
พี่สาว
เขาก็
นอน นอนบ่หลับกินบ่ได้เป็นอาทิตย์เลย มันโทรมาอาทิตย์ละสองเทื่อสามเทื่ออีบ้าพะนะ
นั่น นั่นนั่น
อันนี้
มิจฉาชีพครับพี่น้องครับโทรมาหาพ่อยายต่อเมียเราปลูกบักแตงอยู่นะครับว่าเราฟอกเงินครับพี่น้องเอา
โอ้ย นี่กะ เห็นบ่ไปแจ้งความอยู่จ้อนลักเขาสองศอก
พากันอยู่แต่ในสวนแตงนี่วะ
เอาครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยเลยครับ